วันนี้มาเดินตลาดอ่างศิลานะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ
ตลาดท่าเรือ
ดูสะอาดสะอาดสะอาดมากเลยค่ะ อืม เปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะเพื่อนๆ อืม อันนี้ก็มีที่นะให้นั่งกินด้วยนะ นี่ไงปุ๊ปลาหมึกก็มีเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน นี่
เดี๋ยวไปยังมาให้ดูกัน
เพิ่งเปิดนะคะ แต่แต่ตลาดที่อยู่ตรงที่ชั่วคราวแต่ตัวนี้ ก็ย้ายมาไม่หมดนะคะ นี่ยังย้ายมาไม่หมด ก็ยัง
ยังน้อยอยู่
อืมยังน้อย แต่มันก็มันก็กว้างนะคะหนูว่ามันก็ดูสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบดีนะ แต่คนอาจจะยังไม่ชินนี่ปลาหมึก หอยหวาน อืมมีกุ้งปลาหมึกนี่อะไรปุ๊
อยากกินบ่อยากกินปูบ่
ปูม้าชุดละ เดี๋ยวขอเดิน เดี๋ยวเดินไปก่อนหอยแมงภู่
จะกินไหมหอยแครง
โอ้ยหอยค้างมั้งหอยแครงเหรอ
บ่แม่นี่คือแข็ง
โอ้ให้เขาลวกให้ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินไปดูก่อน เดี๋ยวเราค่อยมา น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มกูยังจำร้านที่อร่อยได้อยู่นะกู
มันจำไม่ไงมันร้องใหญ่มานะมาบู
เออกูจำนาเขาได้ต้องให้เปลี่ยนร้านสักทีกูจำได้
เจ้าก็ก็ใหญ่มาหลายร้านอยู่ด้วยหรอปูอ่าก็เยอะอยู่ แต่คนไปเดินที่นู่นเยอะกว่าแน่แล้วที่ว่า
ต้องเข้ามาทางนี้ไง
นอกจากว่าบังคับให้มาผีเบิดแล้วเนาะคือยังว่า
โอ้ยยอมสองให้แปด
ฮะ
ถูกดิ
เดี๋ยวค่อยมาซื้อถ้าไอ้ไอ้สากม้าน่ะนะ
แล้วก็เป็นสั้นจ้ะ
อืมของมืดไปอย่างหรอกอันนี้อะไร เนื้อปูม้าแกะสามร้อยบาทเลยนะปู
โอเคนะ
เดี๋ยวค่อยเดินมาเดี๋ยวค่อยเดิน อันนี้น้ำจิ้มไหมโอ้ยเขาดองเลยว่ะปูดองไอ้
แซลมอน
ดองอันนี้ไงหอยนางรมดีกว่าซื้อหอยนางรมไปกิน
เออแม่น อยู่ใกล้แถวนี้นะ
ฮะ
กินทุกวันอ่ะ
โอ้ของเจียกับเบื่อปูแล้ว เอ้ยดูเราเดินไปอุ้ยปุ๊รถมันถึงนู่นเลยนี่หว่า เราไม่รู้อ่ะ
ฝุ่นเขาออกแล้ว
เออไม่งั้นเราก็ซื้อที่นี่เลย เพราะเราไม่รู้เนาะ อ๋อข้างในมีที่จอด ข้างในมีที่จอดด้วย พี่ขอเดินดูหน่อย โอ้นี่นะคะ เนี่ยพอพอเอ่อพอเดินถึงเข้ามาข้างในก็มีที่จอดด้วยนะคะนู่น โอ้วิวดีบรรยากาศดีนะคะนู่น โอ้ชอบจังเลยค่ะ วิวดีบรรยากาศดีนะ ตรงตลาดอ่างศิลานะคะทำเสร็จแล้ว อืม อืม โอ้ยมาตอนพระอาทิตย์ตกพอดีเลยค่ะ ได้ได้เลยค่ะ สวยมากเลย สวยเลยค่ะ ฝากติดตามช่องสาวเลยเขยใต้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ